แล้วจากนั้นท่านนายกรัฐมนตรีก็เดินทางไปเยี่ยมชมนิทรรศการและผลิตภัณฑ์ชุมชนของจังหวัดพะเยาสนับสนุนวิสาหกิจชุมชนต่อยอดสู่สากลครับ ท่านนายกรัฐมนตรีไปที่อุทยานการเรียนรู้พะเยา ที เค พาร์ค ตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาครับ โดยท่านได้รับฟังการนำเสนอแผนพัฒนาโครงการและชมนิทรรศการและผลิตภัณฑ์ของชุมชนในจังหวัดพะเยา มีนางสาวสุภมาศอิสระภักดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประชาชนในต้นในพื้นที่ให้การต้อนรับครับ ท่านนายกได้ไปเยี่ยมชมมีนิทรรศการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวด้วยสามภาษาครับคือภาษาไทยภาษาอังกฤษและภาษาจีนจากทางโรงเรียนเทศบาลห้าแก้วปัญญาอุปถัมภ์ได้ชมการบังคับหุ่นยนต์และมีการสาธิตโดรนจากทางนักเรียนของทางโรงเรียนเทศบาลสองครับชมผลิตภัณฑ์พวงมาลัยผ้าขาวม้าของจังหวัดพะเยาชมห้องสมุดมีชีวิตเพื่อบ่มเพาะพัฒนาทักษะการผลิตคอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องกับชุมชนให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ครับ หลังจากนั้นท่านนายกก็กล่าวบอกว่าพร้อมที่จะสนับสนุนให้เกิดการต่อยอดผลิตภัณฑ์สู่สากลรวมถึงให้มีการศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับกฎหมายเพิ่มขึ้นและสั่งการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้สนับสนุนให้มีการท่องเที่ยวทั้งนี้นายกรัฐมนตรีได้เดินชมนิทรรศการสินค้าวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผ้าขาวม้าผลิตภัณฑ์อาหารสินค้าโอท็อปของจังหวัดพะเยาและชมอาหารพื้นเมืองของทางจังหวัดพะเยาด้วยครับก่อนที่จะร่วมรับประทานอาหารเย็นกับคณะรัฐมนตรีและสื่อมวลชนที่ข่วงวัฒนธรรมหรือว่าลานพ่อขุนงำเมืองครับ